สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสายชาร์จ iPhone ครับผมเป็น รุ่น USB C to Lightning ครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบของแท้กับของปลอมแบบ ที่เว็บ Apple เคลมไว้ว่าจุดไหนบ้างที่เราจะสังเกต อันนี้คือ จากการใช้งานจริงมายาวนานก็คือพอจะสังเกตได้นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับผม อย่างแรกก็คือวัสดุนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ ฝั่งขวาจะเป็นของเทียบนะครับ อย่างแรกวัสดุนะฮะไอตัวของแท้ฝั่งซ้ายเนี่ย วัสดุมันค่อนข้างที่จะแน่นและก็ เหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นของปลอมมันจะ บางและก็ไม่มีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ ผิวมันจะสากนิดนึงนะครับ แล้วก็ งานจะไม่เรียบร้อยนะฮะ ดูจาก เนี่ยการต่ออะไรก็มีร่องรอยการต่อนะครับ ถ้าเป็นของแท้ไม่มีนะครับ ผมงานจะเนียบนะฮะ แล้วก็หัว Type C นะครับ ของแท้มันจะใหญ่นิดนึงนะครับผมของปลอมมันจะ ยาวๆ ผอมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็แผงวงจรด้านในนะครับ ของปลอมมันจะไม่มี ตัวแผงวงจรที่เป็นเส้นฮะแล้วก็มันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นของแท้มันจะอยู่วางเรียบสวยงาม แล้วก็ ไอตัวแผงด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะฮะถ้าเราสังเกตดีๆนี่ข้างๆนี่จะเป็นสีขาว ไอตรง ของปลอมจะเป็นสีดำแล้วก็มันเหมือนไม่มีอะไรข้างในนะฮะ จะวางไม่เป็นระบบจะวางแบบเรียบนะฮะถ้าเป็นของปลอมนะฮะ แล้วก็มันจะมี ตรงนี้อ่ะที่มันข้อต่อฮะ ของปลอม แต่ของแท้ไม่มีนะฮะ แล้วก็จุดที่2นะครับ ฝั่งตัว Lightning นะฮะ ถ้าเป็นของแท้มันจะออกทองทองนิดนึงนะครับถ้าเป็นของปลอมมันจะ สีเงินนะฮะเหมือนไม่มีน้ำหนักเหมือนไม่มีแม่เหล็กฮะเอาง่ายๆคือไม่มีแม่เหล็กนะฮะ แล้วก็อันที่3นะครับผมที่สายถ้าเป็นของแท้มันจะมีรหัส serial number อยู่นะครับผม ตรงนี้นะฮะ จะมี Apple Design by Apple California นะครับ แล้วก็จะมี รหัสนะครับผมเหมือน iPhone Apple พวกนี้นะฮะ ถ้าเป็นของแท้ ถ้าเป็นของปลอมมันจะไม่มีนะฮะ ก็คือสายปกติเลยไม่มี ขนาดความยาวก็ อันนี้คือไซส์มาตรฐานนะฮะ1 เมตร ของแท้ จะยาวกว่านะฮะ เดี๋ยวจะลองวัดดูว่ามันถึงจริงไหม นี่ครับ ของแท้ประมาณ 40 นิ้วนะฮะ ถ้าเป็นของปลอม โทษนะครับ ถ้าเป็นของแท้ประมาณ 41 นิ้วนะฮะ ของปลอมประมาณ 40 นิ้วนะฮะ คือต่างกัน 1 นิ้วนะครับผม ของแท้จะยาวกว่านะฮะ สุดท้ายนะครับผม ไอตัวแม่เหล็กนะฮะ ถ้าเป็นของแท้มันจะดูดนะฮะ เดี๋ยวจะมาเทสกับแท่นชาร์จ Apple นะฮะ นะครับ ของปลอมมันจะไม่ดูดเลยนะครับ ถ้าเป็นของแท้มันจะมีแม่เหล็กดูดนะฮะ ตรงนี้นะฮะ มันจะติดเลย ของปลอมไม่มีแม่เหล็กดูดนะฮะ นี่คือชัดเจนเลย ไม่ดูดแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ลังเลว่าจะซื้อสายชาร์จราคา 200-300 อ่ะ บางทีก็มีของแท้ที่เขาเอาแบบแกะมาจากเครื่องนะ ถ้าราคาแท้มือหนึ่งแบบมากับกล่องอะไรเนี่ย ก็คือถ้าเป็น Type C อ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากก็จะเป็นเซลล์หรือว่าได้เป็นของขวัญหรือว่าอะไรสักอย่างนะฮะ ถ้าจากร้านทั่วไปอ่ะ ถ้า 200-300 อ่ะไม่ใช่แน่นอนฮะ นอกจากที่เขาแกะจากพวกอุปกรณ์ Apple นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบนะครับผมสายชาร์จ Apple นะฮะ คืองานจะความแตกต่างจากไอตัว Lightning USB กับ Lightning to USB-C คือการเทสก็คือเหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มีอะไรที่นอกจากนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าจะสังเกตได้จุดอื่นจุดไหนบ้างนี่คือผมดูตัวอย่างจากในเว็บ Apple นะฮะคร่าวๆนะครับผมก็วันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ